ถ้าเราไม่มีเงินมากพอสำหรับสร้างบ้าน หลังใหญ่ๆแพงๆอยู่ เราก็สามารถ สร้างบ้านหลังเล็กๆอยู่ได้ ด้วยการใช้วัสดุ ที่ เรามีอยู่ในสวนความกว้างที่สามเมตร ความยาวที่ห้าเมตร ใช้เสาปูนความยาวสองเมตร หกต้น สามารถเลือกทำทรงหลังคาได้หลายทรง ทรงอกไก่ ปีกนก ทรงปั้นหยา มุกซ้อน ทรงเพิงหมาแหงน โมเดิร์นสไตล์ เลือกมุงหลังคาได้ทั้งหญ้าแฝก สังกะสี กระเบื้อง หรือแผ่นชีท
เกษตรวัยชรามาแล้วครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
สวัสดีครับผู้ชมช่องเกษตรวัยชรา คลิปนี้จะพามาชมการสร้างบ้านหลังเล็กๆแบบใช้เงินน้อยครับ ถ้าเราไม่มีเงินมากพอสำหรับสร้างบ้าน หลังใหญ่ๆแพงๆอยู่ เราก็สามารถ สร้างบ้านหลังเล็กๆอยู่ได้ ด้วยการใช้วัสดุ ที่ เรามีอยู่ในสวนนะ และงบประมาณที่ไม่เยอะครับ ในการที่จะสร้างบ้านหลังเล็กๆไว้อยู่อาศัย ผมสร้างบ้านหลังเล็กๆไว้เฝ้าสวนด้วยงบประมาณไม่มาก ใช้วัสดุที่มีอยู่ในสวนมาปลูก เริ่มจากการวัด ขนาด ที่จะปลูกบ้าน ผมก็จะใช้ความกว้างที่สามเมตร ความยาวที่ห้าเมตร ใช้เสาปูนความยาวสองเมตร หกต้น แล้วขุดหลุมให้ลึก สามสิบเซนถึงห้าสิบเซน แล้วก็ ฝังเสาปูนลงไป ก็จะได้เป็นห้องสองห้อง แต่ละห้องก็จะกว้างสามเมตร ความยาวสองเมตรครึ่ง ก็จะเป็นสองห้อง รวมกันก็จะเป็นห้าเมตร จะใช้เป็นห้องนอนหนึ่งห้อง ห้องที่สองก็จะใช้เป็นห้องครัว หุงข้าว ทำอาหารกิน หัวเสาก็จะตัดไม้ไผ่มาเป็นท่อนๆ ขนาดความยาวสามเมตร จะตัดไม้ไผ่ให้ยาวสามเมตรครึ่ง ฝั่งที่ยาวห้าเมตร จะตัดไม้ไผ่ความยาวที่หกเมตร เผื่อไว้เป็นกันฝนกันแดด แล้วใช้เชือกไนล่อนหรือลวดผูกไม้ไผ่ยึดติดกับหัวเสาไว้ให้แน่น ทั้งสี่ด้าน แล้วจึงทำการกลบดินที่โคนเสากระทุ้งดินให้แน่น จากนั้นตัดไม้ไผ่เป็นท่อน ท่อนสามท่อน แต่ละท่อนมีความยาวประมาณหนึ่งศอก เพื่อตีแปะตั้งเป็นดั้งทำอกไก่ ก็จะได้หลังคาที่สูงขึ้น ทำให้อากาศถ่ายเทและปลอดโปร่ง ใช้ไม้ไผ่ที่ทำเป็นดั้งมาบากทำเป็นบ่ารับทั้งข้างล่างและข้างบน แล้วใช้สว่านเจาะนำ แล้วจึงใช้ตะปูตียึด แล้วตัดไม้เป็นท่อนที่มีความยาวหนึ่งเมตร แปะค้ำดั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ใช้สว่านเจาะเพื่อกันไม้ไผ่แตกแล้วจึงใช้ตะปูตียึดทั้งสองด้านซ้ายและขวา เพื่อความแน่นหนา ก็จะได้หลังคาจั่วที่เป็นอกไก่สามจั่วด้วยกัน ส่วนที่หัวเสาแต่ละเสา เราก็ใช้เชือกไนล่อนผูกยึดแน่นกับคานไม้ไผ่ แล้วเราก็ใช้ลวดผูกทับเข้าไปอีกหนึ่งรอบ เพื่อเสริมให้แน่นหนา เวลาเกิดพายุฤดูร้อนลมแรงจะได้ไม่ขาด ถ้าจะให้แน่นหนาขึ้น เราก็ใช้สว่านเจาะไม้ไผ่ให้เป็นรูแล้วใช้ตะปูตอกยึดเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้ความแน่นหนาเพิ่มขึ้น ส่วนคานกงกลาง เราก็จะตัดไม้ไผ่ความยาวที่ ห้า เมตร มาใช้สว่านเจาะรู แล้วใช้ตะปูตอกยึดเพื่อกันไม่ให้คานจั่วนั้นเคลื่อนที่ได้เวลาลมพายุพัดแรงๆนะ ก็จะใช้เชือกผูกเข้าไปอีกรอบหนึ่งก็ได้เพื่อความแน่นหนาถ้ามีตู้เชื่อมไร้สายเราก็สามารถตัดเหล็กเส้นมาดัดแล้วล็อกกับหัวเสาเพื่อเชื่อมก็จะได้ความแน่นหนาเพิ่มขึ้นก็จะได้โครงหลังคาเป็นไม้ไผ่ที่มีความแข็งแรงและก็ทนทานอย่างง่ายๆไม่เปลืองวัสดุ ส่วนดั้งที่ทำเป็นจั่วอกไก่ ผมก็จะใช้ไม้ไผ่ตัดเป็นท่อนยาวประมาณหนึ่งศอก แล้วบากหัวท้ายเพื่อรับกับคานด้านล่างและด้านบน จากนั้นก็ใช้สว่านเจาะรูเพื่อกันไม่ให้ไม้ไผ่แตกเวลาที่ตอกตะปู แล้วตัดไม้ไผ่ท่อนเล็กเป็นสองท่อนยาวประมาณหนึ่งเมตร เพื่อตอกค้ำดั้งซ้ายและขวา โดยใช้ตะปูตอกยึดลงไปให้มีความแน่นหนา จั่วทั้งสามจั่วก็จะทำเป็นลักษณะเดียวกันเหมือนกันทั้งสามจั่ว ก็จะได้เป็นโครงหลังคาไม้ไผ่ที่มีความแข็งแรงครับเราสามารถเลือกทำทรงหลังคาได้หลายทรง ทรงอกไก่ ปีกนก ทรงปั้นหยา มุกซ้อน ทรงเพิงหมาแหงน โมเดิร์นสไตล์ เลือกมุงหลังคาได้ทั้งหญ้าแฝก สังกะสี กระเบื้อง หรือแผ่นชีท ตามงบประมาณที่เรามีอยู่ เราก็จะเห็นได้ว่าการทำโครงหลังคาด้วยไม้ไผ่ก็จะมีความสวยงาม แข็งแรงและก็ทนทาน สามารถใช้งานได้หลายปี โดยที่ประหยัดต้นทุน เพราะว่าเรามีไม้ไผ่ไว้ในสวนอยู่แล้ว เราจึงนำมาใช้ดัดแปลงให้เป็นที่อยู่อาศัยได้แบบง่ายๆ ไม่ยุ่งยากอะไร ถ้าหากจะให้สวยงามและคงทน เราสามารถนำกระดาษทรายมาขัดผิวของลำไม้ไผ่ให้สะอาด หลังจากนั้นเราก็ใช้แลกเกอร์ทากันมอดกันแมลงมาเจาะ ก็จะเพิ่มความสวยงาม แล้วก็ทนทาน คนรุ่นเก่ารุ่นก่อนสมัยโบราณ ก็นำไม้ไผ่มาสร้างเป็นที่อยู่อาศัยกันมายาวนานสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เป็นฝีมือเป็นศิลปะและเป็นความนิยมกันมายาวนาน สืบกันมาทั่วโลกก็ใช้ไม้ไผ่มาสร้างเป็นที่อยู่อาศัยให้ได้รู้จักกัน
จึงนับได้ว่าไผ่ก็มีความสำคัญในการดำรงชีวิต ขอบคุณผู้ชมช่องเกษตรวัยชราทุกคนที่รับชมคลิปจนจบ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยเงินทอง ไม่เจ็บไม่จนมีเงินใช้ตลอด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ